เธอเคยรู้บ้างไหมว่าคำว่ารัก
เอ้า หนูเจอครอบครัวแล้วเหรอลูก
เอ่อ เอ่อ ยังหรอกค่ะ แต่อีกไม่นาน หนูก็ต้องกลับบ้าน ไปหาครอบครัวของหนูค่ะ
แต่มันก็ไม่เห็นเกี่ยวกับที่ยายพอลล่าต้องมาจ่ายชดใช้ค่าเสียหายเลยนี่
เอ่อ
เออ เออ เรื่องมันยาวนะ ไว้เดี๋ยว พี่เล่าให้ฟังแล้วกัน
ทำไมวะ แกจะมีความลับอะไรนักหนา ยิ่งแกพูดแบบเนี้ย ฉันยิ่งสงสัยนะเว้ย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแกน่ะกลับบ้านไปแล้วหรือเปล่า
เออ กลับก็ได้วะ หายเร็วๆนะครับคุณกนิกา
ขอบน้ำใจจ้ะ
เออ คุณแม่ครับสวัสดีครับ
กลับดีๆนะเมธ
ครับ เออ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 ใช่น้องพีจ้ะ พี่ลืมไปว่าพี่มีของจะให้
อะไรเหรอคะ
แต่น้องพีสัญญาก่อนนะจ๊ะ ว่าน้องพีจะเก็บมันไว้ดีๆ I love you
I love
you โอ้ยแผ่นเป็นรอยโอ้
แกน่ะกลับบ้านไปแล้วได้ไป มา ฉันไปส่งเองไป ถ้าพรุ่งนี้ฉันเห็นแกเข้างานช้านะ เดี๋ยวแกได้แผ่นเป็นรอยของจริงแน่
โอ้ยฉันก็เข้ากอดแกทุกวัน โอ้ โอ้
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงประชวรเป็นอะไรเพคะ หมอหลวงเสด็จพ่อของเราทรงประชวรเป็นอะไรหรือ หมอหลวง รามเทพ พนุพาม เอื้อยอ้าย เสด็จพ่อ ลูกอยู่นี่เพคะเสด็จพ่อเสด็จพ่อทรงเป็นอะไรเพคะ เสด็จพ่อ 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 คุณรัฐเราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วเราอยากกลับบ้าน
เกิดอะไรขึ้นกันนิกา
เมื่อคืนเราฝันถึงเสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงประชวรหนักมาก เราอยากกลับเมืองมรกตรีบไปหาเสด็จพ่อให้เร็วที่สุด คุณช่วยเราได้ไหมคะ
แต่ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า ใครจะช่วยคุณได้นอกจาก พ่อหมอ
งั้น คุณพาเราไปบ้านพ่อหมอได้ไหมคะ เรารอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เราต้องรีบกลับไปหาเสด็จพ่อให้เร็วที่สุด
อืมได้สิงั้นไปกันเลย
แอบฟังอะไรเหรอคะคุณพีพี เอ้า เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้พี่รัฐกับกานิกาคุยอะไรกันคะทำไมพูดจาแปลกๆ
พี่รีบนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
ไม่ได้ค่ะ พี่รัฐต้องเล่าให้พีฟังเดี๋ยวนี้ หรือไม่ถ้าจะไปไหนกันพีก็ต้องได้ไปด้วย
ไปด้วยคนค่ะ เอ่อไปทำงานค่ะไปทำงานแป๊บหนึ่งไปทำงาน
ตกลงจะเล่าให้พีฟังได้หรือยังคะ
คือ พี่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ก็เริ่มต้นที่ความจริงสิคะ พี่สงสัยมานานแล้วว่าพี่รัฐกับกานิกาเนี่ยมีความลับอะไรกัน
อ่า คือ มันไม่ใช่ความลับอะไรหรอกค่ะคุณพี แต่มันเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วคุณพีคงไม่เชื่อหรอก
ถ้าพี่รัฐเชื่อได้แล้วทำไมพีถึงจะไม่เชื่อล่ะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปกับพี่ ไปถึงพี่จะรู้เองแหละว่าพี่กับกันนิกา ทำอะไรกัน เห็นแล้วอย่าช็อกแล้วกันนะ
ทีนี้ไม่เล่าให้ฟัง ไม่รู้ก็ได้
อะไรนะคะ จะให้เราสองคนไปที่นั่นอีกเหรอคะ เออคือว่า เมย์เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสะดวกอะค่ะส่วนป่านเองก็ติดธุระเหมือนกัน ฮะ อะไรนะคะ ไปแค่นี้ได้คนละหมื่นเลยเหรอ
ตกลงค่ะคุณรัฐ งั้นเดี๋ยวเมย์แต่งตัวรอเลยนะคะ เอ๊ะแต่จริงๆพวกเราสองคนไปกันเองก็ได้ค่ะ ขอแค่ค่ารถจากคุณรัฐก็พอค่ะ ค่ะเจอกันนะคะ
อะไรของแกวะยายเมย์ไหนบอกว่ากลัวผีไม่กล้าไปอีกแล้วไง
ความกลัวมันลบได้ด้วยเงินไงแกคิดดูนะไปแป๊บเดียวได้ตั้งคนละหมื่นแกว่ามันไม่ดีหรือไงฮะ
เออ ก็ดีแหละ คนละหมื่นเล่นลิเก ตั้งเดือนหนึ่งกว่าพ่อเมธาจะให้
อืมพ่อ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ขนาดอะ
กินเนี่ย
ทะลึ่งแล้วมึง
โอ๊ยอะไรพ่อ
อะไรของพ่อเนี่ย
ทำอะไรก็รดน้ำต้นไม้สิวะ
รดน้ำต้นไม้อะไรของพ่อเนี่ยโอ้โหรดดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง
เฮ้ยรดดีๆโลกไม่จำเว้ยต้องอย่างนี้เว้ย
พ่อใส่นะพ่อ
โตเร็วๆนะ
อะไรของพ่อเนี่ย
แกนั่นแหละ สองคนเลยจะไปไหนกัน อ่ะเลิกลักเลิกลักไปไหน
ตาเหลือกเลยครับตาเหลือกตาเหลือกเลย
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ไป อะไรสิ
อะไรนะ
อะไรนะ
เออ
อีลิเกหลงโลงนั่นนะนะเป็นเจ้าหญิง
เราสองคนเห็นมากับตานะพ่อว่ายายกานิกาน่ะหายตัวได้
ใช่พ่อ ตอนแรกพวกเราสองคนก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่พอเห็นแบบนั้นน่ะก็เชื่อสนิทใจเลยพ่อ
พ่อไม่เชื่อเว้ยใช่ไหมไอ้สัน
พ่อ ฉันว่านะ ไปเยอะแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยทัวร์สมองก็ไปหายงหายานะโอ้อยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้เดี๋ยวติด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 ด้วยเลยบ้าเหรอ
มึงก็กินยาด้วย
ครับ
พ่อไม่เชื่อหรอกฮะมันจะเป็นไปได้ยังไง คนเมื่อห้าร้อยกว่าปีที่แล้วจะมาอยู่ในยุคนี้ได้อะ
พ่อไม่เชื่อก็เรื่องของพ่อเลยนะแต่ว่าฉันสองคนน่ะรับปากคุณรัฐไว้แล้วว่าต้องไปส่งเจ้าหญิงกลับวัง
งั้นพ่อไปด้วย
ไม่ได้นะพ่อ เรื่องนี้มันเป็นความลับของเขา ขืนพ่อไปอ่ะ เราสองคนก็อดได้เงินพอดี
จริงจ้ะ
<coughs> ทำไมฉันจะไปไม่ได้ ก็ฉันเนี่ยเป็นผู้ปกครองแกสองคนเพราะฉะนั้นฉันจะต้องตามไปดูแลแกสองคนด้วยแค่ข้ออ้างข้อนี้คุณรัฐเขาก็ไม่ว่าอะไรฉันแล้ว เดี๋ยวนะ มีเงินค่าจ้างด้วยเหรอ
อ๋อ
ฮะ <laughs> เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ต้องมีส่วนแบ่งอะสิ งั้นแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์กันแล้วกัน แปดสิบยี่สิบดีไหมลูก
โอ้โหพ่อเยอะไปหกสิบสี่สิบแล้วกันนะ
เจ็ดสิบสามสิบ
โอ้ อ่ะอ่ะห้าสิบห้าสิบ
ราคานี้ไม่ได้บอกผ่านเจ็ดสิบสามสิบ
โอ้ยเก้าสิบสิบ
ตกลงกันราคานี้
เก็บบ้านเก็บบ้านหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหอะไรของแกวะ
อะไรของแกวะฉันบอกว่าพ่อสิบเราอะเก้า
ผมไม่แน่ใจนะ ว่าครั้งนี้จะทันเดียวเหมือนครั้งก่อนหรือไม่แต่จะลองดูก็ได้นะ
ครับ
นะ พี่รัฐแน่ใจนะว่าคุณลุงวันนี้ไม่ใช่แกงลวง
เดี๋ยวพี่รอดูเองแล้วกัน
สวัสดีครับพ่อหมอ
คุณมาทำไมคุณสุธี
ผมมาโทรชวนเขามาเองนะ เพื่อจะช่วยเจ้าหญิง กลับไปได้
จริงด้วย คุณสุธีมีหน้าตาคล้ายกับเจ้าชายตื่นสางไม่มีผิด บางที เขาอาจจะเป็นคนที่หลงยุคมาเหมือนกับเราก็ได้
หวังว่าคุณจะช่วยกนิกา อย่างไม่มีอะไรแอบแฝงนะ
ผมจริงใจอยู่แล้วครับถึงได้มาอยู่ที่นี่ อีกอย่าง คุณไม่อยากรู้ความลับเกี่ยวกับกริดเล่มนั้นหรอครับ
ผมไม่อยากได้กริดเล่มนั้นแล้ว
อ้าว แต่คุณเป็นคนเห็นแสงออกมาจากกริดเล่มนั้นเองไม่ใช่หรอครับ
บางที อาจจะมีความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณและคุณรามเทพ ในกริดนั้นๆก็ได้นะ
อุ้ย พวกพวกแกกล้ามาที่นี่ได้ไงวะทำไมมันน่ากลัวแบบนี้
อะไรน่ากลัวพ่อ
ก็ ไอ้นี่อะดิ อุ้ย
อุ้ย น่ากลัวจริงอะ ก็คุณรัฐกับคุณกนิกาเขาพาฉันมาที่นี่ฉันถึงได้กล้ามาน่ะ
จริงพ่อถ้าให้มากันเองอะพวกฉันไม่มาหรอกนะ
แล้ว มาถึงแล้วต้องทำไงต่อ
ผ่านไอ้นี่ไปให้ได้ก่อนพ่อ
ฮะไอ้เนี่ย
เชิญครับคุณพ่อ
อุ้ย
ระวังลื่นนะครับ เพราะใจผมละลายอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ไปเร็วยายเมฆ พ่อ
เฮ้ยอะไร
เขาไม่ให้เข้า
เอ้า
พ่อรออยู่ข้างนอก นี่
แล้วพ่อ ไม่
สวัสดีค่ะ
มากันแล้วเหรอครับ
คุณรัฐจะให้เราสองคนทำเหมือนคราวที่แล้วเหรอคะ
ครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยินดีที่จะจ่ายตามที่ตกลงกันไว้ อ่ะเอาตอนนี้เลยไหมครับ
อุ๊ยอุ๊ยคุณรัฐ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
เอาของออกมาสิ คุณทั้งสี่คนนะมาจับพานร่วมกัน
ครับ ผีหลอก เป็นไปได้ไหมครับพ่อหมอ ว่า กันนิกาเนี่ยจะกลับไปที่เมืองมรกตแล้วครับ
ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทรา